ตามหาอะไร
ฮะ
หาอะไร
โคอาล่า
ทุกคนเห็นโคอาล่าไหม
ไม่มีเลยอ่ะ ไม่มีโคอาล่า เศร้า
เราหากันไม่เจอ
หากันชาติหนึ่งแล้วยังไม่เจอเลย ใช่ไหม
ไม่มี
เศร้าไม่มีโคอาล่า
ไปดูอย่างอื่นสิ
เอาอันนี้แทนก็ได้ ไป น่าจะแทนได้